เปลี่ยนกรอบเลยมัน ความยืดหยุ่นน้อย
ค้อนหัวไม้ขนาดใหญ่ถูกทุบตีลงไปบนโพนที่ห่อหุ้มใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อทดสอบการสั่นสะเทือนของแผ่นหนังควายที่ห่อหุ้มว่ามีเสียงดังกังวานก้องไกลแล้วหรือยัง ซึ่งกว่า 40 ปีที่ชีวิตผูกพันอยู่กับการสร้างโพนแข่งโพนทำให้เจ้าของค่ายโพนป่ายางหูเย็นในพื้นที่ตำบลปรางหมู่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงแค่ได้ยินเสียงและเอามือลูบสัมผัสหน้าโพนเพียงเล็กน้อยก็จะรู้แล้วว่าจะต้องปรับแผ่นหนังของโพนทั้งสองหน้าให้มีความตึงหย่อนขนาดไหน
การที่เราแต่งเสียงเราต้องแต่งทุกครั้งเราต้องแต่งให้หน้าบน เป็นเสียงแหลมกว่าหน้าล่างทุกครั้งไม่นั้นเสียงมันจะ การสั่นสะเทือนมันจะเดินเสียงของมันไม่ได้เลยแต่ว่าเราต้องใช้น้ำมันพืช ด้านบนน้ำมันมะพร้าวหรือว่า ด้านล่างเราต้องให้มีความชื้นทุกครั้งแต่ว่าไม่มีความชื้นหน้าบนหน้าล่างด้านล่างเสียงของมันจะ ดังไม่เพราะและก็ความเดินเสียงมันจะเดินได้สั้นกว่า
เยาวชนในหมู่บ้านฝึกการเจาะช่องไม้การทำไม้สลักสำหรับตอกยึดแผ่นหนังซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการรับการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการทำโพนจากครูฉลองเจ้าของค่ายโพนซึ่งได้ถ่ายทอดภูมิปัญญาให้กับเยาวชนและผู้คนที่สนใจมาแล้วหลายร้อยชีวิต ในขณะที่เยาวชนก็ได้มีองค์ความรู้จากการทำโพนต่อยอดไปจนถึงการมีอาชีพสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว
เริ่มจากการเลือกไม้ตาลโตนดที่ ต้นมีอายุเยอะครับ ต้นอายุเยอะมันจะทำให้เสียงดีแล้วก็ เรียนรู้การ ขุดให้เป็นรูปทรงที่สวยงาม แล้วก็ ใช้หนัง ที่หุ้มใช้หนังควายที่มีอายุแม่ควายที่อายุเยอะๆครับ
กระบวนการทำโพนเริ่มจากการนำแผ่นหนังควายขนาดใหญ่มาขึงตากให้แห้งจนได้ที่ ก่อนนำไปแช่น้ำอีกครั้งให้หนังนุ่มจากนั้นจึงเข้าสู่กระบวนการทุบตีเพื่อฆ่าหนัง แล้วนำไปห่อหุ้มกับตัวโพนซึ่งทำจากท่อนไม้เนื้อแข็งที่ถูกเจาะทะลวงตรงกลางให้เป็นช่องขนาดใหญ่ วิธีการทำโพนของจังหวัดพัทลุงในแต่ละขั้นตอนทั้งการเจาะไม้การฆ่าหนังและการห่อหุ้มโพนล้วนเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน จะร้อยพันแม้นหมื่นเสียงตะโกนหรือจะสู้เสียงแข่งโพนที่เมืองลุงนี่ถือว่าเป็นคำขวัญที่อยู่คู่กับการแข่งขันตีโพนในจังหวัดพัทลุงมายาวนานเช่นเดียวกับเยาวชนกลุ่มนี้ที่มีการสืบสานวิถีโพนทั้งในเรื่องการแข่งขันรวมถึงการมีรายได้จากการผลิตโพนจำหน่ายครับ การฝึกซ้อมตีโพนถือเป็นอีกหนึ่งสุดยอดวิชาที่เยาวชนจะต้องได้รับการถ่ายทอดจากเจ้าของค่ายโพนเพื่อไปแข่งขันทั้งในสนามเล็กในระดับอำเภอและสนามใหญ่ในระดับจังหวัด การซ้อมตีโพนของเยาวชนจึงแทบไม่แตกต่างกับการซ้อมของนักมวยที่จะต้องฝึกซ้อมร่างกายให้เข้มแข็งรวมถึงต้องมีไหวพริบและชั้นเชิงเพื่อเอาชนะคู่แข่งในระหว่างแข่งขัน
รู้สึกสนุกตื่นเต้นครับยิ่งได้เจอคู่แข่งที่เก่งๆจะรู้สึกตื่นเต้นครับ ที่ได้มาตีโพนก็ ลองเข้ามาก่อนครั้งแรก ได้ตีครั้งแรกเสร็จรู้สึกติดใจรู้สึกชอบหลังจากนั้นก็มาไม่ขาดเลยครับ
ในจังหวัดพัทลุงมีค่ายโพนมากกว่า 20 ค่าย ทุกค่ำคืนในช่วงเข้าพรรษาเสียงการซ้อมตีโพนจึงยังคงดังก้องไกลสอดประสานกันทั่วทั้งจังหวัด ช่วยเชื่อมร้อยวิถีผู้คนตั้งแต่การเลี้ยงควายในพื้นที่ชุ่มน้ำการผลิตโพนแข่งโพนไปจนถึงการจำหน่ายโพนเพื่อสร้างรายได้ซึ่งโพนแต่ละใบจะมีราคาตั้งแต่ 7,500 บาทไปจนถึงราคาหลายหมื่นบาท วิถีโพนของจังหวัดพัทลุงจึงยังได้รับการสานต่ออย่างเข้มแข็ง สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน